นิทานเรื่องหงส์ทั้งหก เล่าโดย กาลครั้งหนึ่งในวันนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งที่บังเอิญพลัดหลงเข้าไปในป่าลึก จนกระทั่งได้พบกับหญิงชราลึกลับนางหนึ่ง นางสัญญาว่าจะพาพระองค์ออกไปจากป่า แต่มีข้อแม้ว่า พระองค์ต้องแต่งงานกับลูกสาวของนางซะก่อน พระราชาจำใจยอม แล้วก็ได้นางมาเป็นพระราชินีพระมเหสีองค์ใหม่ พระราชามีโอรสธิดาจากพระมเหสีองค์เก่าอยู่แล้ว ถึงเจ็ดพระองค์ หกเจ้าชาย และหนึ่งเจ้าหญิง พระราชารักลูกๆเหล่านั้นมาก แต่ราชินีองค์ใหม่กลับอิจฉาแล้วก็เกลียดชังเหล่าโอรสธิดาเป็นที่สุด นางลวงเจ้าชายทั้งหกด้วยเวทมนต์ร้าย สาปพวกเขาให้กลายเป็นหงส์สีขาวทั้งหกตัว ที่ต้องบินหนีไปอยู่ริมทะเลสาบอันไกลโพ้น ทิ้งเจ้าหญิงองค์น้องให้อยู่เพียงลำพัง แม้หัวใจจะแตกสลาย แต่เจ้าหญิงองค์น้อยก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อจะตามหาพี่ชาย เมื่อไปถึงทะเลสาบในป่าลึก นางได้เห็นฝูงหงส์ทั้งหกตัว โบยบินลงมาในยามเย็น และเมื่อแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ดับลง หงส์ทั้งหกก็กลับคืนร่างเป็นเจ้าชาย แต่เพียงชั่วข้ามคืน พอรุ่งอรุณมาถึง พวกเขาก็ต้องกลายเป็นหงส์อีกครั้ง เจ้าชายพี่คนโตเล่าให้ฟังว่า คำสาปนี้จะถูกแก้ได้ ต่อเมื่อมีใครสักคนเย็บเสื้อด้วยหญ้าดาวให้ครบถึงหกตัว โดยจะต้องใช้เวลาถึงหกปีเต็ม และที่สำคัญก็คือตลอดระยะเวลาที่เย็บเสื้อนั้น คนที่ทำจะต้องไม่พูด ไม่หัวเราะ และก็ไม่ร้องไห้ แม้แต่คำเดียว หากหลุดปากเพียงครั้งเดียว ทุกอย่างก็จะสูญเปล่า แม้จะเป็นงานที่ดูแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความรักที่เธอมีต่อพี่ชาย เจ้าหญิงก็ตัดสินใจรับภารกิจนี้ทันที เธอหนีเข้าไปในหอคอยร้างกลางป่า เงียบงัน ไม่ปริปากพูดกับใครเลย วันแล้ววันเล่า เธอใช้มือที่อ่อนนุ่ม เย็บเสื้อย่าดาว ทีละตัวทีละตัว แม้เลือดจะไหลออกเพราะเข็มตำ มือพองและแตก แต่หัวใจก็ยังมั่นคง ไม่นานนัก เจ้าชายจากแคว้นใกล้เคียงเสด็จผ่านมา พบเจ้าหญิงผู้สงบเงียบก็เกิดรักใคร่ จึงได้พาไปแต่งงานที่วังของตน แม้เจ้าหญิงจะไม่เอื้อนเอ่ยวาจา แต่ความงามและความอ่อนโยนของนางก็ทำให้พระสวามีรักและเชื่อมั่น ทว่าความสุขก็ไม่ยืนนาน เมื่อพระราชินีมารดาของเจ้าชายองค์นั้นกลับใส่ร้ายเจ้าหญิงว่านางเป็นแม่มด และยิ่งเมื่อนางยังคงปิดปากเงียบไม่แก้ต่าง ความแค้นของพระราชินีผู้ชั่วร้ายก็ยิ่งลุกลาม จนถึงวันที่เธอสั่งให้ประหารชีวิตเจ้าหญิง แต่โชคชะตาได้กำหนดแล้ว ในวันนั้นเองเจ้าหญิงเย็บเสื้อครบทั้งหกตัวพอดี เมื่อเธอถูกพาไปยังลานประหาร หงส์ทั้งหกก็บินโฉบลงมา นางรีบโยนเสื้อย่าดาวคลุมตัวพี่ชายแต่ละองค์ทีละตัวทีละตัว เวทมนต์ร้ายจึงสลายสิ้น เจ้าชายทั้งหกกลับคืนร่างมนุษย์อีกครั้ง แม้เสื้อตัวหนึ่งจะยังไม่สมบูรณ์ แขนข้างหนึ่งยังคงเป็นปีกหงส์ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการที่พี่น้องได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง เมื่อทุกคนเห็นความจริง ความบริสุทธิ์ของเจ้าหญิงก็ปรากฏต่อสายตา ราชินีใจร้ายผู้ใส่ร้ายถูกลงโทษตามกรรม ส่วนเจ้าหญิงและพี่ชายทั้งหกก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในวังของเจ้าชายผู้เป็นสวามี และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หงส์ทั้งหกก็กลับกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าขานแห่งความรัก ความเสียสละ และความอดทนที่เอาชนะมนต์ร้ายได้ และนี่คือเรื่องราวของหงส์ทั้งหกที่สะท้อนให้เราเห็นว่า ความรักและความเสียสละอันบริสุทธิ์ สามารถทำลายมนต์ร้ายและอุปสรรคทั้งปวงได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในนิทานครั้งหน้า จากกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะ